เขียวๆตรงนี้ไม่ใช่ช่องเติมน้ำมัน แต่เขาเป็นช่องที่สำหรับชาร์จไฟนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดออกมา ก็เป็นแบบ Type ทู นะครับ นี่ฝากระโปรงคันนี้ให้มาแบบเป็นแบบโช้คอัพมาคู่นะครับ มันทำให้รถคันนี้เนี่ยเราไม่ต้องออกแรงเฮ้ย อันนี้เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เรามามุดดูใต้ท้องกันซะหน่อยนะครับ ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยในขนาด หกสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ยของเขาถูกซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งแถบจนไปถึงด้านหลังนะครับ ให้ใกล้นะครับ ไปตรงกลางเราจะเห็นตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ จะอยู่ตรงที่เห็นเงินเงินเนี่ยนะคือมอเตอร์ขับเคลื่อน และมีการยึดแท่นนะครับทำแท่นยึดมอเตอร์กับตัวแท็กซี่ด้วยนะครับ ก็นี้นะครับสามารถที่จะเอามานะครับตกแต่งเป็นรถสายลุยก็ได้ เป็นสายแคมปิ้งก็ได้อย่างที่เห็นครับ คันนี้ได้ลองเอาเต็นท์ขึ้นมานะครับ อยู่ด้านบนระยะทางครับ อันนี้ที่ทุกคนอยากรู้เลยระยะทางคันนี้สามารถวิ่งได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ตัว เจ เอ ซี นะครับ by Thai อี วี นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปชมได้ที่บูธหลายคนถามหาว่าเมื่อไหร่นะครับ บ้านเราจะมีกระบะไฟฟ้า ต้องบอกเลยนะครับ เป็นกระแสที่ร้อนแรงมากในตอนนี้ในงานมอเตอร์โชว์ที่มีกระบะไฟฟ้ามาอยู่ในงานและพร้อมจะจำหน่ายจริงในปีนี้นะครับ นี่คือแบรนด์ เจ เอ ซี ซึ่งมาจากประเทศจีน และนำเข้าโดยไทย อี วี นั่นเองครับ คันที่เราเห็นต้องบอกเลยว่านี่แหละเป็นกระบะไฟฟ้าที่แท้จริงและวิ่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถจะไปลองหาดูบทความของพี่เวล ช่องพี่เวลดันการันตีได้เลย เขาได้ลองทดสอบแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกที่เบได้ลองเจอและสัมผัส ต้องบอกว่าหน้าตาของเขาหล่อเหลาเอาการดีเหมือนกันดูบึกบึน เอ๊ะแต่มันก็คล้ายๆ ดูแล้วคล้ายๆอะไรล่ะนะฮะหนึ่งแบรนด์แล้วกัน แต่แน่นอนครับตัวกระจังหน้าโลโก้ของเขา เจ เอ ซี ถ้าในมุมส่วนตัวพี่เอ๋มันออกจะใหญ่ไปซะหน่อยนะครับ แต่ตัวโลโก้สัญลักษณ์ของเขานี่ก็ต้องตามทำใจแล้วกันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียม ตัวโลโก้มีสีแดง แต่เราจะสังเกตนะครับ ตรงนี้ จะเหมือนมีกล้องนะฮะ อนาคตอาจจะมีรุ่นมีกล้องแต่คันนี้ยังไม่มีนะครับ เราไล่มาดูโคมไฟหน้าอย่างที่เราเห็นครับ เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาให้แล้วก็จะเป็น เจ เอ ซี Lightning นะครับ แล้วก็ลงมามีไฟ Daytime พร้อมกับตัวไฟเลี้ยว ถ้าดูจากตอนนี้คิดว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ให้เขาเปิดนะฮะ เรา ก็เลยไม่แน่ใจ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟ fog lamp แต่ตัวรถเนี่ยถูกให้ดูเป็นรถแบบ four wheel แต่จริงๆแล้วขับเคลื่อนเพียงแค่ สอง ล้อหลังเท่านั้นนะครับ มีมอเตอร์ควบคุม เดี๋ยวคลิปนี้พี่เอกจะพาทุกคนครับ มาดูรายละเอียดรถคันนี้อย่างเจาะลึกครับ อย่างตอนแรกที่เราให้ดูหน้าตาไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกับรถที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะครับ การดีไซน์ เราจะเห็นนะครับตัวรถเนี่ยออกแบบเป็นในสไตล์แบบยกสูง แน่นอนครับ แบบนี้ก็ไว้ใจได้ว่าลุยไปได้ทุกที่ แล้วก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องน้ำนะครับ ว่าจะโดนตัวแบตเตอรี่ด้านล่างหรือเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแบตเตอรี่ต่อจากนี้นะครับ แต่ว่าฝากระโปรงเราเห็นแล้วนะครับ ขึ้นมาก้านที่ปัดน้ำฝนด้านบนพร้อมที่ฉีดถูกซ่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะออกมาเหมือนในกระบะที่เราคุ้นเคยไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย พอมาดูด้านข้างเราจะเห็นนะครับว่าจะมีการออกแบบนะครับชิ้นนะครับ ตัวด้านข้างกับด้านข้างสีดำด้านตัวนี้ขนาดใหญ่นะขึ้นมานะครับ พร้อมกับตัวแก้มด้านขวานะครับ ด้านด้านซ้ายแก้มด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเนี่ยจะถูกมาอยู่ด้านบนกระจกมองข้าง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะดูแล้วแปลกตานะครับ เราอาจจะไม่คุ้นชินดูดิ ไฟเลี้ยวเขามาอยู่ด้านบนนะ เราจะคุ้นชินจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมแต่ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีกล้องมาให้นะครับ แน่นอนว่ารถคันนี้ราคาที่ทุกคนทราบแล้วนะครับ อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาท ถามดูครับว่ากระบะไฟฟ้าราคานี้ ไหวไหม เดี๋ยวเรามาเจาะเรื่องของมอเตอร์กันอีกต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เราไล่มาดูตัวล้อกันก่อน ล้อเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ให้ดิสเบรกมาคู่นะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้เป็นแบบ double wishbone ก็คือเป็นช่วงล่างที่เหมือนในกระบะทั่วไปไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าการ setting เนี่ยเรายังไม่รู้และเรายังไม่เคยได้ลองขับ เรายังบอกไม่ได้ว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อ รถถูกออกแบบมาเป็นแบบ double cab นะครับ ก็คืออ่าเป็นตัวรถแบบ สี่ ประตู สี่ ที่นั่งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เราจะเห็นกาบบันไดด้านข้างมีมาให้นะครับ วัสดุก็ดูน่าจะเป็นแบบตัวเหล็กนะครับ น่าจะโอเคละน่าจะมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ เอาไว้ให้เราสามารถที่จะเปิดประตูนะครับ ปีนป่ายขึ้นไปแล้วก็เอาไปลุยได้ ก็คือใครอยากได้โฉมรถลุยๆ ก็น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ตัวที่เปิดประตูเนี่ยมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ ชุบโครเมียมมาเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูด้านหลังกันต่อครับ เรามาดูตรงด้านท้ายกันซะหน่อยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าล้อมาแบบเดียวกับล้อคู่หน้านะครับ ให้ขนาด สิบแปด นิ้วและระบบเบรกของคันนี้มาแบบดรัมเบรกนะ ยังไม่ใช่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบแหนบเหมือนรถกระบะทั่วไปเลย อันนี้ไม่แตกต่างนะครับ การ service ก็ง่าย และที่สำคัญเห็นเขียวๆนี่ไหมครับ เขียวๆตรงนี้ไม่ใช่ช่องเติมน้ำมัน แต่เขาเป็นช่องที่สำหรับชาร์จไฟนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดออกมา ก็เป็นแบบ Type ทู นะครับ นี่ แต่ดูงานอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยซะหน่อยนะครับ มันดูมันไม่ได้มีการเก็บงานสักเท่าไหร่ แต่ มันเป็นรถที่สามารถที่จะใช้งานจริงจังได้แบบนั้นละกันนะครับนี่นะครับเราก็จะเห็นและตัวรถเนี่ย เรามาด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นนะมี tower bar นะครับ tower bar สีดำเงามาแต่งมาแบบนี้เลยก็ถือว่าโอเคเพิ่มความลุยเพิ่มความดุดันเพิ่มความแบบเออดูมันมีอะไรมากขึ้นนั่นเองครับและมาด้านข้างนะครับตัว นะครับซุ้มล้อด้านหลังก็จะมีมาเป็นวัสดุเป็นแบบสี ดำด้านมาให้นะครับนี่แปะเข้าไปดูเป็นโป่งล้อแบบซุ้มล้อฮะให้มันดูใหญ่ขึ้นและที่สำคัญตรงกระบะด้านท้าย มันจะมามีขอนะครับสามารถที่จะยึดของนะครับสามารถที่จะยึดอุปกรณ์ต่างๆบนตัวรถได้นะมาเป็นแบบนี้นะเป็นตะขอใหญ่ๆสองอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อครับมาถึงด้านท้ายกระบะกันซะหน่อยครับต้องบอกเลยว่าด้านท้ายเนี่ยก็จะมีการออกแบบที่อาจจะดูเรียบร้อยไปซะหน่อยโคมไฟท้ายดูเป็นเหลี่ยมๆนะครับแต่ภายในตรงนี้เนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟถอยหลังไฟเลี้ยวจะมาเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่แต่ว่าโดยการออกแบบโคมเนี่ยยังเป็นเหมือนแบบ เหลี่ยมๆตันๆอยู่นะครับและที่สำคัญครับในรถรุ่นนี้เนี่ยจะบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้คือรถรุ่น T แปด นะครับก็จะมีตัวโลโก้แบตติดอยู่ด้านบนนะครับนี่มีมาให้นะครับแล้วเราจะมาดูครับฝาท้ายดิที่เปิดฝาท้ายของเขานะฮะนี่ แต่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับผ่อนแรงไม่มีนะครับน้ำหนักเนี่ยใช้ได้อยู่เหมือนกันหนักพอสมควรนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาให้มาไม่ลืมเลยนั่นคือกล้องหลังมาให้นะครับอันนี้ถือว่าเออเฮ้ยดีกระบะควรจะมีกล้องหลังมาให้นะครับและ ตัวกันชนด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึงสี่จุดนะครับข้างละสองจุดอันนี้บ่งบอกว่าตอนถอยเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ดังถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องของให้ระบบแบบนี้มานะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็ตัวบันไดนะครับตัวกันชนด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงพอที่จะให้เราแบบเนี่ยครับสามารถที่จะปีนขึ้นไปขนของบรรทุกหรือยกของบรรทุกได้ดีโอเคแต่มีจุดหนึ่งที่ต้องบอกตัวกันชนเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมครับไฟถอยแล้วก็ไฟตัวไฟ fog lamp เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกันชนนะครับอันนี้แหละจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ในเชิงพาณิชย์ให้คนงานเอาไปใช้กลัวว่าไอ้พวกนี้จะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเรื่องของการชนด้านท้ายเดี๋ยวพี่เอกขอเปิดดูฝาท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับในตัวฝาท้ายเนี่ยจะมีการออกแบบนะครับตัวนี้มันไม่ใช่แบบเอาจริงๆนะมันเป็นเหมือน liner นี่แหละแต่วัสดุหรืองานต่างๆเนี่ยมันจะไม่คุ้นชินนะพี่เอกจะมีความรู้สึกว่ามันดูแบบสากๆแล้วก็ดูแนบไปกับตัว body รถเลยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะแนบไปกับตัว body มันจะไม่มีโป่งมันจะไม่เหมือน liner ที่เราคุ้นเคยนวัตกรรมของเขาหรือเปล่าหรือวิวัฒนาการของเขาของทางประเทศจีนอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาบอกเล่านะครับแต่เราก็จะมองเห็นภายในนะครับก็จะมาเป็นสีดำแต่ตรงนี้มันน่าจะกันกระแทกได้พอสมควรแต่มันไม่มีพื้นที่เลยนะมันแนบไปกับตัว body รถเลยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็สามารถที่จะบรรทุกของได้เต็มที่นะฮะอันนี้ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับพอเราเข้ามาอยู่ภายในนะครับแหมแต่งตัวพร้อมลุยมากๆเลยนะครับก็ต้องขออนุญาตปิดประตูมาการออกแบบภายในนะมันดูเรียบร้อยเรียบง่ายนะครับแต่วัสดุที่ให้มาทั้งหมดที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยมันยังเป็นวัสดุที่มีความรู้สึกว่ามันยังมันยังดูแย่ไปหน่อยนะครับมันดูแบบไม่ค่อยแบบมัน อีกนิดนึงนะนะครับแต่ก็เอาเข้าใจได้นะครับว่าการออกแบบของเขานะครับหรือการเลือกใช้วัสดุของเขาอาจจะยังไม่ได้แบบถูกใจคนไทยสักเท่าไหร่เอาไว้รออีกสักหน่อยหนึ่งเอามาเขาทำตลาดแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมันไปได้ดีเนี่ยแน่นอนครับมันมีการ request วัสดุที่ดีกว่านี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเห็นนะครับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับเออแต่ตัวหนังตรงพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ soft touch นะจับแล้วแบบเออนุ่มมือใช้ได้มีการเย็บได้สีดำนะครับตัวพวงมาลัยสามก้าน ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะมันจะมีปุ่มปรับอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่มเสียงนะครับปุ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่สามารถที่จะแบบวางสายรับสายโทรศัพท์จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นหน้าจอดิจิตอลที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะมีนะครับวัดรอบนะครับความเร็วซึ่งเป็นอนาล็อกนะแต่มีหน้าจอตรงกลางเนี่ยที่จะเป็นแบบดิจิตอลที่จะพูดถึงเรื่องของระยะทางการวิ่งพูดถึง ตัวระยะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่อันนี้จะมีมาให้นะครับและเราจะมาดูตรงกลางตรงกลางเราก็จะเห็นช่องแอร์อยู่ด้านบนอ่ะโอเคแต่การออกแบบช่องแอร์มันก็ดูแบบเรียบๆไปซะหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคพร้อมกับปุ่มนะครับไฟฉุกเฉินซึ่งออกมาเป็นแบบคริสตัลสีแดงนะครับกดปุ่มก็จะมีเสียงนะครับเอออันนี้ก็โอเคนะครับแต่ถูกแล้วตำแหน่งของอ่าไฟ hazard หรือไฟฉุกเฉินเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้มันคือมันมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับเรามาดูหน้าจอตรงกลางพี่เอกกำลังมองว่าหน้าจอกลางกับหน้าจอตรงดิจิตอลตรงหน้าจอเนี่ยไอ้ตรงคนขับตรงเนี้ยนะจะมีไซส์ขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยนะน่าจะอยู่ประมาณสักแบบ เจ็ดนิ้วหรือหกนิ้วมันดูแต่มันดูเล็กไปซะหน่อยนึงแต่เอาละนะครับ ยังไม่ถูกใจคนไทยละแน่ๆแต่ว่าการปรับปุ่มเมนูมีเดียต่างๆมีมาครบถ้วนสิ่งที่สังเกตได้อีกจุดหนึ่งนะครับปุ่มปรับต่างๆเนี่ยนะครับถ้าใครได้เคยได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่จึงของเบนลี่อ่ะนี่อันนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยนะเป็นแบบว่า มี texture นะครับเงินเงินดูหรูหราแต่มันมันก็ผิดที่ผิดทางไปซะหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้มีมาแต่แบบเอ แต่โดยรวมทำไมมันไม่มีลูกเล่นอะไรที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบในสไตล์รถจากจีนนะกันนะครับ เอาเป็นแบบนี้ พยายามมี trim นะครับ มีมาให้นะครับ เนี่ยมีมาให้เป็นสีเงินนะครับ ตัดมาให้เลี่ยนนะครับเอาต้องถามเพื่อนๆล่ะว่าดูแล้วถูกใจหรือเปล่า เป็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาครับ จะได้สะท้อนแล้วก็อีกหน่อยค่ายถ้าเกิดเขาเปิดขายแบบจริงจังจริง ๆ เขาจะได้ปรับปรุงนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องนะครับ ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง ช่องนะ แล้วก็มี เอ ซี outlet มาให้ด้วยนะครับ อ่า เปิดจากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีตามนิดนึง มือถือวางไม่ได้แน่นอนนะครับ มันเล็กเกินไป แต่ว่าก็พยายามทำงานออกมาเนียนๆนะครับ ให้มันดูแบบเออ สามารถปิดนะครับ เนียนไปกับตัว ตกแต่งตรงคันเกียร์นะครับ นั่นเอง แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์นะครับ อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีปุ่ม shift อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ โยกไปนะครับ โหมดก็มีแค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็จอดนะครับ ช่องวางแก้วสองช่องนะครับ แต่ว่ามันเออทำเหมือนคันเกียร์แบบเกียร์รถแบบ manual เลยนะฮะอันนี้ และที่สำคัญหลายคนอาจจะล้อกันอยู่ ยังใช้เบรกมือนะครับ แบบเดิมๆ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับก็ดึงขึ้นดึงลงให้ได้ และการออกแบบก็เข้ากับตัวคนที่ พวงมาลัยขวานะครับ อยู่ใกล้ชิดมือแบบนี้เลย นี่ถือว่าโอเค แต่ที่ตำแหน่งเท้าแขนต่างๆ หรือการนั่งขับ position การขับเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ โอเคเลย ตัวเบาะเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ปั๊มเอานะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวละดูนี่ตัวพวงมาลัยนะครับ มีแต่ขึ้นลงนะ ไม่มีเข้าออกนะครับ มีแต่ขึ้นลงนะครับ สูงต่ำเท่านั้น แล้วก็ล็อก แต่จุดหนึ่งที่พี่เอกต้องมองว่าองศาของพวงมาลัยรถจากประเทศจีนทำไมมันเอนลาดเนี่ยพี่เอกมีความรู้สึกว่ามันเอนมือไปอย่างนี้อีกแล้วนะ มันมันไม่ เออ หรือมันไม่ชินไม่แน่ใจนะครับ มันดูเอนลาดๆไปข้างหน้าซะหน่อยนะครับอ่ะโอเค เรามาดูถึงตัวเบาะกันบ้างครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นการออกแบบภายในเป็นโทนสีดำนะครับ พร้อมกับเดินด้ายสีแดงมาให้ให้ความสปอร์ตอีกนะครับ แต่ตัวหนังเนี่ยจะมีความแบบหนังสังเคราะห์นี่แหละ แต่จะมีความแบบมี texture หยาบๆซะหน่อย เราลูบไปเนี่ยจะมีเสียงนะครับ แล้วก็การออกแบบหัวหมอนก็โอเคอ่ะพอรับได้อยู่นะครับ รถเนี่ยมันเป็นรถเชิงพาณิชย์ก็คือเอาไปใช้งาน มันอาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนสไตล์รถบ้านที่เราคุ้นเคยกระบะที่เราคุ้นเคยว่าต้องมีความหรูหราเข้าไปด้วย คันนี้คันนี้ตอบสนองในเรื่องของการใช้งานจริง ๆ นะครับ เอาล่ะเรามาดูด้านบนกันสักหน่อยด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนมีไฟไฟยังเป็นแบบหลอดไส้นะเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยมีให้อยู่สามารถที่จะเปิดปิดเนี่ยได้นะนี่เห็นไหมฮะอ่านี่หรือเปิดทีละด้านก็ได้อ่าแล้วเรามาดูม่านบังแดดม่านบังแดดมาให้คนขับไม่มีกระจก คนนั่งก็ไม่มีกระจกแล้วก็ไม่มีไฟนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ส่วนกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงมือนะนี่ ส่วนตรงแผงประตูนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าการออกแบบของเขาเนี่ยออกแบบให้ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันโค้งขึ้นมาอยู่ตรงด้านบนนะ ถ้าเอาจริงๆในสไตล์แบบนี้พี่เอกจะเหมือนกับอยู่ในรถบรรทุกอะรถบรรทุกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แต่นี่อยู่ในกระบะนะครับ แต่ว่าถามว่าเออมันก็แปลกดีแล้วมันก็ทำให้เราแบบคุ้นเคย คือเราละจากมือจากพวงมาลัยมาอยู่ในระดับที่สายตามองเห็น มันไม่ได้อยู่ในระดับที่เราคุ้นชินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆก็จะมีกระจกขึ้นลงนะครับ อัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อก แล้วก็มีปุ่มล็อกกระจก unlock กระจก ล็อกรถนะครับ อันนี้มีมาให้ และที่สำคัญในรถรุ่นนี้เนี่ยที่เห็นนะ ไอ T แปด คันนี้เนี่ยไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับ มีฟังก์ชันอยู่ใต้ตรงช่องแอร์มีมาให้ พร้อมกับสามารถ dim ไฟหน้าปัดได้ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอ๋พาทุกคนไปดูในเบาะแถวที่สองกันต่อครับ พอเราขึ้นมาในเบาะแถวที่สองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเออมันก็มีความกว้างขวางพอสมควรนะครับ ดูการนั่งดินะครับ องศาเบาะก็ดีนะ เออ องศาเบาะนั่งหลังนั่งสบายนะครับ ไม่ชันนะ ดูดิ มันดูนั่งไม่ชัน เพราะว่ามันมีอ่าบางทีบางคันที่เราได้ขึ้นไปนั่งแล้วอะมันจะมีความรู้สึกว่าเบาะด้านหลังเนี่ยพนักพิงด้านหลังมันชันนะครับ นั่งแล้วมันจะตรงๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ในองศาที่โอเคมาก แล้วก็ดูตำแหน่งของที่นั่งคนขับ ต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้พี่เห็นเลื่อนเบาะมาถอยหลังมาด้วยนะครับ ดูดิ ยังไม่สุดอ่ะ ยังมีพื้นที่ให้แล้วก็สามารถนั่งแบบสบายๆ มีราวจับมาให้ทั้ง สาม ตำแหน่งยกเว้นคนขับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว belt ของคนขับ แล้วก็คนนั่งสามารถปรับสูงต่ำได้ เออ อันเนี้ยถือว่าดีนะครับ ให้มาดีมาก แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ก็ ก็ถือว่าบานใหญ่ละ position แล้วก็ที่เท้าแขนมีมาให้พร้อมกับฟังก์ชันของการเปิดกระจกไฟฟ้ามีมาให้ และการตกแต่งของเขานะ ตรงขอบตรงปรับกระจกไฟฟ้ามีสีเงินเงินนะฮะ แต่พอมาที่เท้าแขนตรงกลางล่ะ armrest เนี่ยไม่มีนะครับ ในคันนี้ไม่มี มีหัวหมอนมาให้ สาม ตำแหน่งนะครับ สามารถยกขึ้นได้ แต่จะไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางมาให้ อ่า ใครอยากได้ก็น่าเสียดายซะหน่อยนะครับ แต่จุดที่พี่เอ๋มองอยู่ตรงนี้นะ belt มีให้นะครับ เพียงแค่กี่จุดอ่ะ พี่เอ๋เห็นสองจุด จุดที่สามพี่เอ๋ไม่เห็นนะ เออ จุดที่สามไม่เห็นนะครับ เนี่ย เออ มีมาให้แค่สองจุดซ้ายกับขวานะครับ แต่พอเรามามองตรงกลางคอนโซลกลางกันซะหน่อย แอร์หลังไม่มีช่องต่อ ยู เอส บี ต่างๆ ไม่มี คือในรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีส่วนที่ตามคำเรียกร้องของคนไทยหรือ หรือในสไตล์รถคนไทยจะต้องมีเนี่ย รถจากจีนยังมีมาไม่ครบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ และตัวเบาะหน้าทั้งคู่ซ้ายขวาเนี่ยจะมีนะครับช่องเก็บของเสียบของเสียบเอกสารต่างๆ มาให้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ่ะโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจสำคัญของรถคันนี้ในตัวมอเตอร์กันดีกว่าครับ เรามาดูส่วนสำคัญครับว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับจะไม่ใช้เครื่องยนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับการคลำหาฝากระโปรงคันนี้ให้มาแบบเป็นแบบโช้คอัพมาคู่นะครับ มันทำให้รถคันนี้เนี่ยเราไม่ต้องออกแรงเฮ้ย อันนี้เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ ไม่งั้นเราต้องออกแรงยกใช่ไหมคันนี้เป็นโช้คมาให้แล้วไม่ต้องออกแรงเลย แค่เนี่ยรู้ว่าตรงนี้ง้างขึ้นปุ๊บ ฝากระโปรงก็จะค่อยๆเถิบขึ้นไป เออ อันนี้ถือว่าดีนะครับ มาถึงในเรื่องของหัวใจคันนี้นะครับ ขุมพลังคันนี้ครับ ต้องมาดูเลยนะครับ ขุมพลังคันนี้เนี่ยตัวแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า และแรงบิดของเขาอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตร ต้องบอกเลยว่า โอ้โห แรงม้าแรงบิดไม่ธรรมดานะครับ และเรามาดูภายในของตัวเครื่องยนต์ในห้องเครื่องของเขานะครับ เราจะบอกเลยนะครับว่าเราจะเห็นตัวคอมแอร์นะครับ เราจะเห็นตัวตัวมอเตอร์นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะอยู่ด้านใน และเราจะเห็นแผงหม้อน้ำครับ แผงหม้อน้ำขนาดใหญ่อันนี้เนี่ยก็จะไปเรื่องระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ด้านในนั่นเองครับ และด้านบนที่เราจะเห็นต่อไปจากนี้นะครับ เราจะเห็นตัวนะครับ ตัว พี ยู ที่มีครีบระบายความร้อนอยู่ด้านบนมาให้ด้วยนะครับ และด้านล่างครับ เราจะเห็นตัว เอ ซี on board นะครับ อยู่ทางด้านล่างด้วย และที่สำคัญถ้ามองลึกไปอีกเราจะเห็นแบตเตอรี่นะครับ ถูกวางตำแหน่งอยู่ใต้ตรงอุโมงค์เกียร์ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ และตัวมอเตอร์ของเขานะครับ คันนี้จะเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลัง มอเตอร์จะไปอยู่ด้านหลังครับ และถ้าเรามองลึกลงไปนะครับ เราจะเห็นนะครับ จะมี เอ ซี on board นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ และตัว converter นะครับ จะอยู่ด้านบนพร้อมครีบระบายความร้อน เออ อันนี้มาให้ แต่ว่าเราจะเห็นโครงสร้างของตัวในแพลตฟอร์มในห้องห้องมอเตอร์เขาเนี่ย ห้องเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ มันจะมีคานเหล็กจุดยึดมาให้ และพยายามจะให้จุดศูนย์ถ่วงของน้ำหนักเนี่ยลงไปให้ต่ำที่สุดนะครับ เราจะมองเห็น และถ้ามองลึกเข้าไปตรงใต้คอนโซล ตรงซุ้มอุโมงค์เกียร์ เราจะเห็นแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวเนี่ยถูกวางอยู่ด้านล่างใต้พื้นที่นั่งยาวไปจนถึงกระบะด้านท้ายนะครับ รถคันนี้นะครับ แรงม้าของเขานะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เท่านั้นเลย แล้วก็แรงบิดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ดูจากตรงนี้แล้วอาจจะต้องบอกเลยนะครับว่าหูน้อยไปซะหน่อยนะครับ และศูนย์ถึงร้อยตามตามที่เขาให้ข้อมูลแบบนี้มา มันก็น่าจะประมาณสัก สิบ กว่าวินะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ สิบ วิ ฟังแล้วพอใจหรือเปล่า ฟังแล้วโอไหมนะครับ ลองพูดและลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันสำหรับในรถรุ่นนี้ว่าเป็นยังไง ถ้าเทียบกับที่พี่เอกเคยพาทุกคนไปลองนั่งไปลองขับเจ้าตัว Hilux Revo บี อี วี มาแล้วนะครับ อันนี้ต้องฝากให้เพื่อนๆลองดูกันสักหน่อยว่าเป็นยังไง เอาล่ะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะมุดลงไปดูให้เพื่อนๆดูแบตเตอรี่ด้านล่างกันต่อครับ แล้วก็เรามามุดดูใต้ท้องกันสักหน่อยนะครับ ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยในขนาด หกสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ยของเขาถูกซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งแถบจนไปถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีวัสดุที่เป็นตัวเหล็กเนี่ยนะครับมาคอยดามไว้ ซึ่งถ้าเกิดใครมองแบบนี้เนี่ยอาจจะคุ้นชินนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นของทางตัว Hilux Revo นะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้าที่เห็นดูด้วยตาเนี่ยมีการเก็บนะครับตัวแบตเตอรี่สูงกว่าของตัว Hilux Revo ซ่อนขึ้นไปใกล้เคียงกับตัวแชสซี เราจะเห็นแชสซีอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้แต่ทั้งหมดโดยรวมเนี่ยพี่เอ๋ว่าน่าจะกันกระแทกได้ดีนะครับ แต่ ground clearance เนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ และไล่ไปด้านหลังนะครับ เราจะเห็นเจ้ามอเตอร์ครับ เมื่อเราก้มลงมาที่ท้ายกระบะครับ เราจะเห็นตัวคานเหล็กนะ ซึ่งเราคุ้นไอ้คานเหล็กแบบนี้ในรีโวเหมือนกัน ก็จะมีคานเหล็กด้านล่างออกมาให้เห็นนะครับ แต่ว่าคันนี้จะมาแบบตรงๆ พร้อมกับตัวพวกสายแรงดันน้ำมันเบรกจะอยู่ด้านบน แต่เราเถิบมองออกไปใกล้ๆนะครับ ไปตรงกลางเราจะเห็นตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ จะอยู่ตรงที่เห็นเงินเงินเนี่ยนะคือมอเตอร์ขับเคลื่อน และมีการยึดแท่นนะครับทำแท่นยึดมอเตอร์กับตัวแท็กซี่ด้วยนะครับ ก็ดูแล้วเออโอเค แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้สามารถบรรทุกได้จริงนะครับ รองรับอยู่ประมาณหนึ่งตันนะ อาจจะดูแบบปกตินะ รถจริงๆกระบะก็จะบรรทุกอยู่หนึ่งตันอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัวแหนบนะครับ ถูกซ่อนนะครับ อยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีตรงด้านล่างตรงยึดหูโช้คจะมีเหล็กตันๆแบบนี้นะครับ อยู่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักโดยรวมเทียบที่เห็นด้วยตาเนี่ย รถคันนี้น่าจะหนักพอสมควรนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปบรรทุกแบบในเชิงพาณิชย์หนักๆมากก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้ในเดินทางไกลถือว่ายังพอได้อยู่นะครับอ่ะเราไปสรุปปิดท้ายกันครับ และที่สำคัญนะรถคันนี้นะครับสามารถที่จะเอามานะครับตกแต่งเป็นรถสายลุยก็ได้ เป็นสายแคมปิ้งก็ได้อย่างที่เห็นครับคันนี้ได้ลองเอาเต็นท์ขึ้นมานะครับอยู่ด้านบนด้านล่างมีตัว cab นะครับที่สามารถที่จะต่อเป็นตู้ แล้วก็สามารถเก็บของอยู่ด้านในได้ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่มาแบบครบวงจรสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งาน แต่อย่างที่บอกนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยด้วยน้ำหนักตัวของเขาที่เรามุดกันไปดูเนี่ยมันพอสมควรอยู่แล้วนะครับการที่เราจะเอารถคันนี้ไปบรรทุกหนักไปเพื่อเป็นแบบเชิงพาณิชย์หนักๆเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าโดยรวมทุกคนอยากใช้รถไฟฟ้าและสามารถที่จะเอาไปลุยได้ สามารถที่จะเอาไปขึ้นเขาหรือเอาไปเที่ยวอยากใช้รถไฟฟ้าก็สามารถทำได้ โดยคันนี้นะครับราคาที่ประมาณไว้อยู่นะไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาทโอเคไหมระยะทางครับอันนี้ที่ทุกคนอยากรู้เลยระยะทางคันนี้สามารถวิ่งได้อยู่ที่สามร้อยสามสิบกิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อ้าวดูแล้วอาจจะน้อยไปซะหน่อยนะครับก็อาจจะต้องพึ่งหวังที่ชาร์จแต่เราเห็นแล้วนะครับขนาดแบตเตอรี่ของเขามีขนาดอยู่ที่ ห หกสิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวเท่านั้นนะครับมันอาจจะดูน้อยไปซะหน่อยถ้ามาสักแบบหนึ่งร้อยนะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้ไกลวิ่งได้ไกลมากขึ้นอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับในอนาคตเราอาจจะได้เจอรถกระบะที่มาความจุเยอะๆวิ่งได้ไกลนะครับเหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลบ้างก็ได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับตัว JAC นะครับ by Thai EV นะครับใครสนใจก็สามารถไปชมได้ที่บูธ ซี แปด ที่พี่เอ๋ยืนอยู่ตรงนี้หรือจะไปโชว์รูมที่บางนากมสิบสองก็ได้วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเดี๋ยวเรายังไม่หมดนะครับเรายังจะพาทุกคนพาเดินทัวร์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้อีกจะเป็นรถอะไรติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋และทีมงานเราด้วยให้ไปถึงแสน sub กันนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ